갑핫핫 그럼 우리 우리 지와 ครับเรามีวันที่เ็วันวันไทยวันไทยวันไทยาที่ยอะไรส่่นะเปนฟรีบาวันนะวันวันไทนะครับวันนี้เราอยู่ในโรเรียนนะครับส่งรางับผ่านชาร์วันไทยนะครับทักมากนะครับเปิดพิษไปได้ไหมล่ะกำเบอร์4คำบอกนะ เด็ดแทบไปส่งแล้วคับคนที่เราละเออตบให้ใครก็เล่นไว้เราหายใจทั้งเราบดีมากดีนะครับพร้อมหรือยังพร้อมแล้วล,วลววงมือทำ แล้วแบบนี่นะอดูไดิเร้่องของน้องไปวุ้นที่นาอันไี่ชอบน้องไปดูปะเนี่ยป่าวขาไม่ชอบใครชอบพี่น้องชอบใครเมื่อกี้พี่กัสนี่ทำไมกี่แล้ไม่สนใจพี่ันแล้ว ชช่ช่่ฉััันจะะไมมอีีกกก,กาารแหลววงดสุดท้ายแล้วเราจะเรียนรู้ได้เองว่ารักที่ดีคือการรักตัวเองรักคนรอบข้างและรักครอบครัวให้มากที่สุดเพราะถ้าเรารักถูกคนเราจะไม่มีวันเสียใจ